สำหรับทุกทุกท่านนะคะในทุกภาคส่วนเนี่ยก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนสิทธิเรื่องของเด็กและสตรีในประเทศไทยของเราได้ค่ะสำหรับพี่จันเองนะคะในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัล Her Awards นะคะก็อยากจะสนับสนุนเริ่มตั้งแต่ภาคที่เล็กที่สุดเลยก็คือครอบครัวค่ะก็คือครอบครัวเนี่ยจะมีส่วนสำคัญเลยในการสร้างความเท่าเทียมและให้ความเสมอภาคกับเรื่องของเด็กและสตรีให้ความสำคัญในเรื่องของเด็กและสตรีโดยการสร้างทัศนคติที่ดีนะคะก็ให้ความเท่าเทียมกันไม่ว่าสมาชิกในครอบครัวของเราจะเป็นเพศใดจะเป็นเพศชายเพศหญิงหรือว่าจะเป็นเพศที่หลากหลายนะคะก็เริ่มต้นจากครอบครัวก่อนส่วนในเรื่องของชุมชนนะคะอย่างเช่นโรงเรียนก็จะมีส่วนมากในการสร้างทัศนคติที่ถูกต้องปลูกฝังความคิดดีๆนะคะในเรื่องของการให้เกียรติผู้หญิงในเรื่องของการให้โอกาสเด็กในเรื่องของการรับการศึกษาค่ะและในส่วนของภาครัฐหรือในในส่วนของด้านกฎหมายและอื่นๆเนี่ยพี่ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะเพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่เติบโตขึ้นมานั้นก็พบเห็นนะในเรื่องของการละเมิดสิทธิเด็กการละเมิดสิทธิสตรีมากมายหลายส่วนแต่ปัจจุบันเนี่ยถือได้ว่าเมืองไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะก็มีการรณรงค์ในเรื่องของสิทธิเด็กและสตรีมากขึ้นภาครัฐก็ให้การสนับสนุนต่างๆมากขึ้นนะคะมีข้อกฎหมายข้อระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าทางองค์กรเอกชนใดๆก็ตามเนี่ยให้สิทธิหรือความเท่าเทียมมากขึ้นก็ดูแลเป็นทิศทางที่ดีค่ะก็ทุกท่านนะคะก็มีส่วนร่วมได้เริ่มตั้งแต่สังคมของเราเองครอบครัวของเราชุมชนของเราสถานที่ทำงานของเราแล้วถ้ามีกำลังมากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับสังคมและประเทศชาติได้ค่ะ